วิธีการใช้งาน Health Impact เครื่องผลิตออกซิเจน รุ่น KJR-Y ห้าเจ็ด ดับเบิลยู อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบด้วย หนึ่ง กระบอกความชื้น สอง สายเชื่อมต่อ สาม สายให้ออกซิเจน สี่ แผ่นกรองอากาศเฮปป้า ห้า แผ่นกรองอากาศโฟม ชุดพ่นละอองยาจำนวนหนึ่งชุด ประกอบด้วย หนึ่ง หน้ากากเด็ก สอง หน้ากากผู้ใหญ่ สาม ท่อสำหรับเป่าปาก สี่ กระบอกใส่ยา ห้า สายเชื่อมต่อ รีโมทคอนโทรล ประกอบด้วย หนึ่ง ปุ่มตั้งเวลา สอง ปุ่มเพิ่มระดับการไหลของออกซิเจน สาม ปุ่มลดระดับการไหลของออกซิเจน สี่ ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ห้า ปุ่มเปิดปิดเสียงพูด หก ปุ่มขอความช่วยเหลือ คู่มือการใช้งาน ส่วนประกอบของตัวเครื่อง หนึ่ง ปุ่มเปิดปิดเครื่อง สอง หัวจ่ายออกซิเจน สาม หัวจ่ายชุดพ่นละอองยา สี่ หน้าจอแสดงผล ห้า ปุ่มปรับระดับการไหลของออกซิเจน ด้านหลังเครื่องผลิตออกซิเจนประกอบด้วย หนึ่ง ช่องสำหรับวางกระบอกความชื้น สอง ช่องสำหรับใส่แผ่นกรองอากาศ หน้าจอแสดงผลประกอบด้วย ตัวเลขแสดงค่าสถานะเวลาสะสมทั้งหมด ตั้งแต่การใช้งานเครื่องครั้งแรก ถึงปัจจุบัน ตัวเลขแสดงค่าสถานะเวลาสะสมการทำงานของเครื่องตั้งแต่เปิดเครื่องในรอบนั้นๆ ไฟแจ้งเตือนสถานะการใช้งาน ตัวเลขแสดงค่าระดับการไหลของออกซิเจน สามารถปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้า ลิตร ตัวเลขแสดงค่าความเข้มข้นของออกซิเจน ค่าความเข้มข้นปกติจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปุ่มตั้งเวลา ปุ่มปิดเสียงแจ้งเตือน วิธีการใช้งาน เติมน้ำลงในกระบอกความชื้น ให้ระดับน้ำอยู่ระหว่างคำว่า Minimum และ Maximum ห้ามเติมน้ำเกินกว่าระดับ Maximum การเปลี่ยนน้ำในกระบอกความชื้น ควรเปลี่ยนก่อนการใช้งานทุกครั้ง แนะนำควรใช้น้ำกรองต้มสุก หรือน้ำดื่มบรรจุขวด เติมลงในกระบอกความชื้น ขั้นตอนถัดมา เชื่อมสายเชื่อมต่อกับหัวจ่ายออกซิเจนและกระบอกความชื้นให้เรียบร้อย จากนั้นเสียบสายให้ออกซิเจนที่ช่องเชื่อมต่อบนฝากระบอกความชื้น เสียบสายไฟเข้ากับเต้ารับไฟฟ้า กดปุ่มเปิดเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องแต่ละครั้ง ค่าอัตราการไหลและค่าความเข้มข้นของออกซิเจน จะค่อยๆเพิ่มขึ้นและคงที่ภายใน สิบห้า นาที ซึ่งค่าความเข้มข้นปกติจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หากค่าต่ำกว่าที่ระบุไว้ในคู่มือ จะมีไฟแจ้งเตือนขึ้น ควรปรับอัตราการไหลของออกซิเจนตามคำแนะนำของแพทย์ โดยค่าจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ลิตร สามารถปรับค่าได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้า ลิตร ห้ามปรับระดับเกิน ห้า ลิตร เนื่องจากจะส่งผลต่อค่าความเข้มข้นของออกซิเจน เมื่อปรับระดับเรียบร้อยแล้ว สวมใส่ให้ออกซิเจน โดยสอดปลายสายเข้ารูจมูก รัดสายรอบศีรษะผ่านใบหู กรณีไฟฟ้าดับ จะมีไฟแจ้งเตือน พร้อมเสียงแจ้งเตือนดังอย่างต่อเนื่อง สามารถกดปิดเสียงแจ้งเตือน หรือปิดเครื่อง ถอดปลั๊ก รอจนกว่าไฟฟ้าจะกลับมาเป็นปกติ จึงจะสามารถใช้งานเครื่องได้ปกติ หากมีการต่อปลั๊กพ่วง แนะนำเปลี่ยนไปต่อตรง เพื่อดูว่าเครื่องกลับมาทำงานได้ปกติหรือไม่ หากเครื่องสามารถทำงานได้ปกติ แนะนำเปลี่ยนปลั๊กพ่วง เช็คกำลังไฟฟ้าของปลั๊กให้ได้มาตรฐาน และไม่ควรต่อร่วมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่น การใช้งานโหมดพ่นละอองยา เปิดฝากระบอกยา เติมยาที่แพทย์สั่งเข้าไปในกระบอกยา โดยห้ามใส่เกินปริมาณสูงสุดที่ระบุไว้ คือ แปด มิลลิลิตร หมุนเปิดฝาหัวจ่ายชุดพ่นละอองยาทิศทวนเข็มนาฬิกา ต่อสายเชื่อมต่อเข้ากับถ้วยยาและหัวจ่ายพ่นละอองยา ต่อท่อเป่าปากหรือหน้ากากตามความถนัดในการใช้งานกับปลายกระบอกพ่นละอองยา จากนั้นเปิดเครื่องเพื่อเริ่มกระบวนการพ่นละอองยา ขณะใช้งานไม่จำเป็นต้องถอดสายให้ออกซิเจนออกจากกระบอกความชื้น ขั้นตอนการตั้งเวลา กดไปที่ปุ่ม Timing โดยเวลาจะเพิ่มขึ้นครั้งละ สามสิบ นาทีไปเรื่อยๆ จนถึง แปด ชั่วโมง หากต้องการออกจากโหมดตั้งเวลา ให้กดปุ่ม Timing ค้างไว้ จนกว่าสัญลักษณ์ Timing จะเปลี่ยนเป็น Working ซึ่งจะเป็นโหมดการทำงานต่อเนื่องปกติ หากหน้าจอแสดงตัวอักษร Timing หมายความว่าเครื่องกำลังอยู่ในโหมดตั้งเวลา ซึ่งหากเป็นการทำงานในโหมดต่อเนื่องปกติ หน้าจอจะแสดงตัวอักษร Working การทำงานของเครื่องในโหมดตั้งเวลา เครื่องจะทำงานไปจนครบเวลาที่กำหนด จากนั้นจะหยุดทำงาน ทั้งนี้ผู้ใช้งานสามารถใช้รีโมทคอนโทรลในการเปิดปิดเครื่อง
Oxygen off.
ปรับระดับการไหลของออกซิเจน
Four liter.
ตั้งเวลาการใช้งาน
Thirty minutes. One hour.
เปิดปิดเสียงพูด
Voice off. Voice on. Two hours. Two hours.
และขอความช่วยเหลือ
Help. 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 Help.
ข้อควรระวัง ควรต่อปลั๊กตรง หรือใช้ปลั๊กพ่วงที่มีมาตรฐาน เพื่อป้องกันปัญหากำลังไฟไม่พอ หรือไฟฟ้าไม่เสถียร ซึ่งอาจส่งผลต่อระบบการทำงานภายในเครื่องได้ เมื่อใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานาน หรือใช้งานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ควรมีการพักเครื่องอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง เมื่อไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน ควรเก็บใส่ถุง ไล่อากาศออก ปิดมัดปากถุง และนำลงกล่องให้มิดชิด เพื่อป้องกันความชื้น ไม่เก็บไว้ในที่อุณหภูมิสูง หรือนำสิ่งของมาวางทับบนตัวเครื่อง การทำความสะอาด หมั่นตรวจเช็คแผ่นกรองอากาศ ในกรณีที่แผ่นกรองอากาศเฮปป้า สีขาว สกปรก หรือเปลี่ยนเป็นสีดำจากฝุ่นละอองที่สะสมอยู่ ผู้ใช้ควรเปลี่ยนแผ่นกรองอากาศทันที ทั้งนี้โดยปกติทุก หนึ่งพัน ชั่วโมง เครื่องจะมีระบบการแจ้งเตือนให้เปลี่ยนแผ่นกรองอากาศเฮปป้า โดยสัญลักษณ์แจ้งเตือนจะหายไปเมื่อปิดเครื่องและเปิดเครื่องใหม่อีกครั้ง ส่วนแผ่นกรองอากาศโฟมสีดำควรได้รับการทำความสะอาด โดยล้างทำความสะอาดในน้ำอุ่น และผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด จากนั้นผึ่งให้แห้งสนิทก่อนนำกลับไปใช้สามารถติดต่อซื้อชุดแผ่นกรองอากาศผ่านตัวแทนจำหน่าย หากมีข้อสงสัยหรือพบปัญหาในการใช้งาน สามารถศึกษาวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นจากคู่มือการใช้งาน หรือ แอดไลน์ ไอ ดี at Health Impact สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อน หรือโทร ศูนย์สอง สี่สามสาม เก้าเก้าสี่สี่ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ